สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีใช้ Google Meet สำหรับนักเรียนนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้เรากดไปที่ Play Store ค่ะ อันนี้สำหรับ Android นะคะ กดเข้าไปเลยที่ Play Store หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาหน้านี้ ให้เรากด ตรงค้นหาแอปและเกม ให้เรา search คำว่า Google Meet ค่ะ GOOGLEMEET นะคะ ตามนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับแอปหน้าตาแบบนี้ค่ะ มีสีเขียวสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ มีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง ให้เรากดที่คำว่าติดตั้งค่ะ เราก็รอนะคะ ให้แอปมันติดตั้งสักแป๊บนึง หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด มาเปิดแอปค่ะ กดเข้าไปเลย เปิดแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือก Account ที่จะใช้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ เราก็กด ต่อไป อนุญาตขณะใช้แอป ขณะใช้แอป หลังจากนั้นนะคะจะขึ้นมาหน้านี้ นักเรียนนะคะก็ให้กดตรงคำว่าเข้าร่วมด้วยรหัส ซึ่งรหัสเนี่ยอาจารย์ผู้สอนจะเป็นคนส่งให้นะคะ ซึ่งอาจารย์นะคะอาจจะส่งลิงก์มาทางกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่ม Facebook ค่ะ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะคะส่งมาทาง LINE ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ที่เราได้รับค่ะ คัดลอกเลย หลังจากนั้นกลับไปที่หน้าแอป Google Meet กดคำว่าเข้าร่วมด้วยรหัส วางลิงก์ที่เราได้รับค่ะ มาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งกดเข้าร่วมนะคะ ให้กดลบ จากตัว slash ไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ ให้เหลือทิ้งไว้แค่รหัส หลังจากนั้นกดเข้าร่วมตรงมุมขวาบน เรามาโผล่หน้านี้นะคะ ค่อยกดเข้าร่วมอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรืออีกวิธีการเข้าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ต้องไปกรอกรหัสอะไรทั้งสิ้นเลย ให้เรากดค่ะตรงลิงก์ที่เราได้รับเนี่ย โดยปกติถ้าเรามีแอปมันอยู่แล้วค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก Account ที่จะใช้เข้าเรียน มันก็จะเด้งมาที่หน้าแอปเลย มาถึงตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรากดที่คำว่าเข้าร่วมตัวสีฟ้า รอสักนิดนึงอาจารย์ผู้สอนก็จะกด รับเราเข้าห้องค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะให้ปิดไมค์ค่ะ เราก็กดปุ่มนี้นะคะ เพื่อไม่ให้รบกวนการสอน หรือว่าปิดกล้องค่ะ ก็คือปุ่มนี้เป็นรูปกล้อง นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถพิมพ์เอาก็ได้ค่ะ โดยการกดที่จุด3จุดนี่ คลิกที่คำว่าข้อความในสาย นี่นะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์มักจะให้เรา เช็คชื่อค่ะ หรือว่าเรามีปัญหาแบบว่าไมค์เราใช้ไม่ได้อย่างนี้ เราก็พิมพ์เอา ตรงนี้ขอยกตัวอย่างเป็นการเช็คชื่อนะคะ ก็พิมพ์ไปเลย หลังจากนั้นก็กดสามเหลี่ยม นี่ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นชื่อเรา ส่งเรียบร้อย พอเลิกเรียนนะคะ เราก็กดที่ปุ่มสีแดงค่ะ เป็นการวางสายนะคะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็ให้คะแนนค่ะ นี่ถ้ามีปัญหาอะไรให้กี่ดาวก็ว่าไป เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการเข้าเรียนผ่าน Google Meet ของนักเรียน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องนักเรียนทุกคนนะคะ